แตเอี้ยงข้าบอกให้ดูหน้าร้านหายหัวไปไหนวะลูกค้ามาแทนที่จะได้ขายของข้าก็อยู่ข้างในนี่ไงแฟบซองและเท่าไรกำลังหาอยู่เนี่ยบอกกี่ครั้งแล้วว่าซองละหนึ่งบาทจำอะไรก็ไม่เคยได้เรื่องแค่เนี้ยไปไถนาแทนไอบัตรมันเถอะไอ้บัตยังฉลาดกว่าแกเลยป้าแตนด่าผัวเปรียบเปรยว่าโง่กว่าควายที่ชื่อบัตรแกด่าเสียงดังลั่น ชาวบ้านที่มาซื้อของร้านขายของชำของแกต่างก็รับรู้ว่ากิตติศัพท์การด่าผัวของป้าแต่นั้นเป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองร้องใครยายแตนข้าอยากกินต้มปลรราหัวตาลจังแกทำให้ข้ากินหน่อยสิแหกตาดูสินี่มันเดือนอะไรนี่มันเดือน8ดจะไปเอาลูกตาลอ่อนที่ไหนโน่นเดินสามเดือนสี่โน,น่นถึงจะมีลูกตาลมีหัวตาลกินต้มปลาห,หน่อไม้ไปก่อนก็แล้วกัน หน้านี้มันมีหน่อไม้แล้วแต่แกเธอต้มปลาร้าหน่อไม้ก็ดีข้าชอบกินเหมือนกันแหละถึงป้าแตงแกจะเป็นคนปากร้ายแต่ก็ใจดีแกแต่งงานกับลุงเอี้ยงมาสามสิบปีแล้วมีลูกชายโตเป็นหนุ่มอยู่กับพ่อกับแม่อีกไม่กี่วันแกก็จะจัดงานบวชให้ลูกชายคนเดียวป้าแตงแกเปิดร้านขายของชำอยู่หน้าบ้าน เป็นร้านเล็กๆแต่ก็มีของขายหลายอย่างพระแก่ค่อนข้างจะมีฐานะอยู่พอสมควรร้านของแกจึงมีของมากกว่าร้านคนอื่นทั้งผักหญ้าหมูไก่แก้ขายหมดสมัยเมื่อ40กว่าปีที่แล้วไฟฟ้าเพิ่งจะเข้าได้ไม่นานนะตู้เย็นยังไม่มีแกก็จะหาถังใส่น้ำแข็งเป็นก้อนๆที่หมกแกลบเอาไว้เอามาแช่หมูเห็ดเป็ดไก่ของสด ของแห้งทั้งหลายแกก็มีอยู่หลายอย่างส่วนลุงเอี้ยงนั้นเป็นคนอีกตำบลหนึ่งมาหาปลาทั่วไปตอนหนุ่มๆก็เกิดรักชอบกับป้าแตนจึงมาสู่ขอและก็แต่งงานจนมีลูกชายคนหนึ่งชื่อประสานหรือชื่อเล่นชื่อหมูหมูเรียนจบมหกก็มาช่วยพ่อทำนาดูแลร้านเป็นที่รักของพ่อแม่เพราะเป็นคนเรียบร้อยนิสัยดี ไม่เกกมาเรเกเรเหมือนหนุ่มๆคนอื่นในหมู่บ้านหมูวันนี้พวกข้าจะไปเที่ยวหมู่บ้านโน้นกันนะ่ะเอ็งจะไปด้วยกันไหมสาวๆเยอะนะไม่เอาอ่ะพวกเองไปเถอะร้อนๆแบบนี้ข้าอยู่บ้านดีกว่าแม้เองนี่เที่ยวก็ไม่เที่ยวอยู่กับย่าวเฝ้ากับเรือนยังกับผู้หญิงเชียวนะเออไม่ไปก็ไม่ไปงั้นข้าไปก่อนนะ พวกเพื่อนหนุ่มๆรุ่นราวคราวเดียวกันมาชวนไปเที่ยวอยู่เสมอๆแต่หมูก็ไม่ก็ชอบจะออกนอกบ้านสักเท่าไหร่ชอบนั่งดูโทรทัศน์ขาวดำที่พ่อซื้อมาให้มากกว่าโทรทัศนะ์น่ะดูให้มันเป็นช่องๆไปนะลูกนะถ้ามันเสียมันจะได้เสียเป็นช่องๆไปลูกแกจะบ้าหรือตะเอียงโทรทัศนะ์น่ะไม่ใช่มอข้าวจะได้เสียเป็นช่องๆไป ขี้เกียจด่าแกวะ่ะด่าไปก็ไม่เห็นแกนจะฉลาดขึ้นเลยป้าแตนด่าเน็บลุงเอี้ยงส่วนหมูนั้นก็นั่งขำในใจในความคิดของผู้เป็นพ่อตอนแต่งงานกันใหม่ๆป้าแตนก็ไปอยู่บ้านลุงเอี้ยงลุงเอี้ยงมีพี่น้องสองคนแกเป็นคนสุดท้องฝ่ายพ่อของลุงเอี้ยงก็ไม่มีอะไรแต่แม่ของลุงเอี้ยงนี่สิไม่ธรรมดาใครจะไม่เป็นลูกสะใภ้เล็ก ก็ต้องฟาดานแก้ไปก่อนเพราะแกรักลุงเอียงมากส่วนพี่ชายของลุงเอียงนั้นไปแต่งงานกับสาวบ้านอื่นเรือรอดตัวไปหน้าตาก็สวยอยู่นะเราอะชืิแแตนเหรอแม้ชื่ออะไรไม่ชื่อชิตเตนคงจะแสบสมชื่อสินะแม่ของลุงเอียงเมื่อพบป้าแตงครั้งแรกก็ออกอาการให้ว่าที่ลูกสะพ้ายเห็นมีหรือที่ป้าแตนจะยอมง่ายๆ ก็ไม่แสบเท่าไรหรอกจ้าแต่ถ้ามีใครมาแย้มหนูก็ไม่ยอมเหมือนกันอีแดนคนนี้ต่อยหนักด้วยต่อยปากเลยละแม่ของลุงเอี้ยงได้ยินข้าวก็เกิดคัเมนไม่พอใจแล้วถ้าแต่งไปแล้วแม่ผัวยังฉันก็คงโดนลูกสะพ้ยถอนหงอกแน่เลยอะสิก็ถ้าดีมาก็ดีกลับถ้าร้ายมาก็ร้ายกลับหนูเป็นคนตรงๆแบบนี้แหละจ้ะ แม่ลุงเอียงก็ค้อนขวับเข้าให้คิดในใจว่านางคนนี้ไม่ใช่ธรรมดาเจอกับแม่ผัวยังฆ่าแน่พอแต่งงานกันเสร็จเรียบร้อยป้าแตงก็ไปอยู่บ้านลุงเอียงสองสามคืนแรกก็ยังปกติผ่านไปได้ระยะหนึ่งแม่ของลุงเอียงก็พูดขึ้นว่าเป็นสะพายนะ่ะจะนั่งงอมืองอเท้าไม่ได้นะงานการมีหน้าไร่มีให้ทำข้าวนะ่ะต้องไปช่วยผัวปลูก ใช้ผัวคนเดียวมันจะทำไหวหรือวันวันนั่งอยู่แต่ในบ้านโน่นไปช่วยผัวบ้างสิงานในานาใ,ในไรอ่อ่ะก็หนูทำงานในบ้านนี้ให้ทั้งหมดไม่ว่าจะหุงข้าวหุงปลาบ้านช่องปัดกวาดเช็ดถูรดน้ำต้นไม้แม้ว่าหนูนั่งง,งอมืองอเท้าหรือจ๊ะหรือตอนแม่แต่งกับพ่อแม่ทำแบบหนูแล้วโดนแม่ผัวด่ามาแบบนี้ก็เลยฝังใจมาด่าหนูต่อ แม่ปากดีแม่ลุงเอี้ยงเหมือนโดนด่าทแทงใจดําไม่รู้จะตอบโต้ลูกสะพายยังไงได้แต่มโหแล้วก็เดินหนีไปส่วนป้าแตนเช้าวันรุ่งขึ้นก็รีบทํางานในบ้านจนแล้วเสร็จแล้วก็ออกไปช่วยลุงเอี้ยงในนาต่อแ่นแกมาทําไมอะ่ะข้าทําคนเดียวไหวกลับบ้านไปเถอะงานได้บ้านก็เหนื่อยพอแล้วทางนี้ข้าจัดก,การเองไม่เป็นไรหรอกตีเอี้ยง เมื่อวานแม่แกด่าฉันว่าไม่มาช่วยแกวันนี้ก็เลยมาช่วยแม่แกจะได้ไม่มาด่าฉันอีกอย่าไปถือสาแม่แกเลยแกก็เป็นของแกแบบนั้นแหละข้าไม่ถือไม่สาหรอกแต่ข้าเป็นคนปากไวใครหยิมมาข้าก็สวนกลับทันทีแกอย่าถือสาข้าเหมือนกันแหละลุงเอียงไม่ตอบว่าอะไรเพราะเท่าที่คบกันมาหลายปีก็พอจะรู้ว่าเมียตัวเองเป็นยังไง แกก็ไปว่าไอ้แตนมันเห็นไหมมันก็รีบทำงานในบ้านจนเสร็จหุงหาไว้ให้ผัวให้แกกับข้ากินงานในบ้านก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วยังจะให้มันไปช่วยเจ้าเอี้ยงมันอีกแม่ข้าข้างรูสไพร์เชียวน,กกนะแกนะก็ข้าพูดเรื่องจริงเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะให้เจ้าเอี้ยงมันช่วยงานในบ้านช่วยเมียมันก่อนก่อนจะไปนามันเรื่องอะไรของเจ้าเอี้ยงมันงานหุงหางานบ้านมันเรื่องของผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย อา้าวแล้วงานนาไร่มันงานผู้หญิงไหมวะไขานาแค่นั้นตอนข้าอยู่กับแกข้าก็ออกนาแกอยู่บ้านจริงไหมพ่อผัวพูดเพียงแค่นั้นแม่ของเอียงก็พูดไม่ออกอีกแหมเหอลูกสะพ้ายเข้าข้างลูกสะพ้ายกันเชียวนะป้าแตงแกเป็นคนขยันถึงแม้จะไม่ถูกใจแม่ผัวนัดแกก็ไม่พูดอะไรทำหน้าที่ลูกสะพ้ยที่ดี แต่ถ้าแม่ผัวพูดอะไรไม่เข้าหูแกก็ย้อนกลับทันควันลูกเต้านะไม่ต้องรีบมีมันนักหรอกลูกชายคนโตข่าก็มีลูกสาวทั้งสองคนแล้วค่าขีดเกดเลี้ยงแล้วสองคนนั่นน่ะเลี้ยงมากมือเหนื่อยแสนเหนื่อยดีนะที่มันโตโตกันไปหมดแล้วข้ากับพ่อเจ้าเอี้ยงก็เริ่มแก่แล้วเลี้ยงไม่ไหวหรอกหนูแต่งงานกับลูกแม่หนูก็อยากมีลูก ไว้อุ้มชูชมเชยนะแม่นะแม่จะมาห้ามทำไมเนี้ยตอนแม่แต่งกับพ่อแม่ไม่อยากมีลูกหรือไงล่ะถ้าไม่อยากเลี้ยงแล้วมีทำไมตั้งสองคนถ้าหนูกับแตเอี้ยงมีหนูก็จะเลี้ยงของหนูเองไม่รบก,กวนแม่หรอกรีบมีเถอะอย่าไปเชื่อแม่เขาเลยเดี๋ยวพ่อเลี้ยงเองก็ได้อย่าไปฟังแม่เขาเลยพูดเพ้อเจอไปเรื่อยเอาแกนี่ข้าจะพูดอะไรไม่ได้เลยหรือย,ยังไง แม่เข้ากันเป็นปีเป็นครุยใช่นะตามใจเองถ้าอยากเลี้ยงอยากมีก็เชิญเลี้ยงเอาเองนะข้าไม่ช่วยเลี้ยงขอบอกไว้ก่อนหนูพูดคำไหนคำนั้นแม่ก็ไม่ต้องมาช่วยเลี้ยงพ่อเขาจะช่วยเลี้ยงให้หนูเอาเป็นตามนั้นก็แล้วกันนะแม่นะเชอหญิงซะด้วยลูกสะใภ้คนนี้ก็แก้พูดแบบนั้นเขาพูดตอบกลับมาแบบนั้นก็ถูกแล้วนี่ฮ <laughs> เจอเขามั่งแล้วแม่มึงเอ้ย แม่ผัวได้ตะค้อนขับค้อนไปค้อนมาเพราะเถียงไม่ออกและก็มันไส้ผัวตัวเองที่เข้าข้างลูกสะใภ้สี่เดือนต่อมาป้าแตงก็ตั้งท้องค่าดีใจจังมีลูกแล้วข้าอยากได้ผู้ชายข้าชอบเด็กผู้ชายนะแม่เมืองจะผู้ชายหรือผู้หญิงเราก็ต้องรักแต่เอี้เพราะเป็นลูกของเราข้ารู้ แต่ลูกพี่ชายข้าเป็นผู้หญิงหมดเลยถ้าข้าได้ผู้ชายก็มีคนสืบสกุลน,นะยายแตนแต่หลายคืนก่อนข้าฝันว่าข้าได้สร้อยทองมีพระด้วยแตเอี้ยงเือดีอย่างนั้นอะเราได้ลูกผู้ชายแน่นอนยายแตนฝันว่าเป็นพระลูกของเราต้องเป็นคนดีแน่นอนเลยพอดีแม่ผัวได้ยินเข้าในใจก็รู้สึกดีใจที่จะมีหลานเพิ่ม แล้วก็เป็นลูกของลูกชายคนเล็กที่แกรักมากแต่ก็อดแขวะลูกสะพ้ายไม่ได้มีแล้วก็เลี้ยงเองตามที่พูดละ่ะข้าน่ะเริ่มแก่แล้วเขนขาข้าก็ไม่ค่อยจะมีแรงเดี๋ยวอุ้มลูกเขาหล่นไปหัวร้างข้างแตกจะมาโทษข้าเอาสองผัวเมียมองหน้ากันแต่ก็ไม่พูดอะไรเพราะกําลังดีใจที่จะมีลูกแต่ก็ไม่อยากเถียงหรือพูดขัดคอให้เสียบรรยากาศ ถึงจะท้องแล้วก็แพ้ท้องหนักแต่ก็อดทนทำงานไม่เคยปริปากบนเบาๆบ,บ้างก็ได้ลูกแต่เอยงานในบ้านเนี่ยให้แม่เขาช่วยบางก็ได้กำลังท้องกำลังใสแพ้ท้องก็หนักหนาอยู่เดี๋ยวจะไม่สบายเอาแม่ตอนค่าท้องไอ้สองคนนั่นอะค่าก็ทำแบบนี้แหละไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยเออแตนวันนี้ข้าซื้อปลาช่อนมา ข้าอยากกินปลาช่อนผัดใบขึ้นช่ายทำให้กินหน่อยสิได้แม่เดี๋ยวยนี้หนูทำให้แกก็ลูกสภัยแพ้ท้องแกก็ใช้จังหรือแกจะทำให้ข้ากินเหรอจะป้าหรือข้าทำเป็นซะที่ไหนล่ะแล้วทำไมแกไม่ทำเองบ้างเราวะแขนข้าไม่ค่อยดีแกก็รู้ใช้ทำงาน่ะลูกในท้องจะได้แข็งแรงคลอดง่ายๆ แกเป็นผู้ชายแกไม่รู้เรื่องอะไรหรอกไม่ต้องพูดแม่ผัวก,ก็ยั่วลูกสะภ้ยทุกวันจนวันหนึ่งแกก็พูดขึ้นว่ากินให้มันน้อยๆหน่อยเดี๋ยวท้องกระใหญ่ลูกตัวใหญ่นะ่ะคลอดยากเดี๋ยวได้โดนขีบออกหรอกลูกเองนะ่ะกินไม่บรรยาบบรรยังจะตะกลับตะกรามไปถึงไหนแม่ก็พูดกับหนูดีๆก็ได้หนูก็กินพอประมาณเมื่อก่อนกินข้าวสองจานเดี๋ยวนี้ก็ลดลงจานหนึ่ง ถึงหนูจะไม่เคยท้องแต่แม่หนูก็เคยสอนไว้จะแม่หนูไม่ได้ตะกะตะกรามหรอกหนูรู้เออดีแม่เองเขาก็สั่งก็สอนเหมือนกันเด้อก็สอนมาหมดแหละหนูไม่อยากให้ลูกหนูตัวทกควายเหมือนพ่อมันหรอกตอนแม่ท้องะแม่คงหิวจัดเลยกินควายเข้าไปด้วยหรีอยังไงแต่เอียงมันถึงได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นแม่ก็คงกินไม่บรรยาบรรยังใช่ไหมแหมนางนี่ยอกย้อจริงเชียว ข้าไม่พูดด้วยแล้วแต่นึกในใจนี่ทำให้เกรงใจว่าเป็นแม่ผัวคงย้อนกลับไปให้แสบกว่านี้จนครบกำหนดแตงก็คลอดลูกออกมาเป็นผู้ชายหน้าตาน่ารักผิวพรรณดีและก็คลอดง่ายแกดูสิหลานเราน่ารักหน้าชัางนะตะแกจริงด้วยข้าอยากได้หลานผู้ชายสมใจข้าจริงๆแต่แกสิอดเลี้ยง เพราะแกพูดออกมาเองว่าจะไม่เลี้ยงฮอดเลยย่าถึงยังไงข้าก็ไม่เลี้ยงอยู่แล้วแกอยากเลี้ยงแกก็เลี้ยงไปเถอะแต่ข้าจะอุ้มกอดหอมได้เพราะยังไงก็เป็นหลานข้าเช่แบบนี้เขาเรียกว่าเกลียตตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงยี่แก่เอ้ยเรื่องข้าเมื่อกลับมาบ้านพ่อของลุงเอี้ยงก็ช่วยเลี้ยงดูเป็นอย่างดีทั้งตัวเองก็เหอลูกชายมาก ตั้งชื่อเล่นให้ว่าหมูพระอ้วนจำมั่มขาวจ้วจนทุกคนหลงกันหมดแม่ของลุงเอี้ยงก็เช่นกันยานที่อยู่ห่างจากแตนก็จะมาช่วยพ่อตะเอี้ยงอาบน้ําเปลี่ยนผ้าอ้อมให้บางครั้งแตนก็แอบเห็นแต่ก็ไม่ว่าอะไรข้าเห็นพ่อเองทําแล้วราคาลลูกหูลูกตาเกะกะไม่สมัติแมงข้ากลัวลูกเองจะหลุดมือก็เลยมาช่วยด้วยความจาเป็นหรอกนะไอเอี้ยงขอบใจจ้ะแม่ ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรแม่สักหน่อยจริงไหมแต่เอี้ยงถ้าแม่ทําหลุดมือไปนี่สิฉันคงจะต่อว่าแม่แน่ๆเพราะแม่เคยพูดไว้กับฉันว่าแขนขาไม่ดีเออแขนขาข้าก็ไม่ค่อยดีแต่นี่มาหลานข้าเอ็งจะพูดให้ได้อะไรคะนางแกนเปล่ารอกแม่ฉันน่ะดีใจที่เห็นแม่เอ็นดูเจ้าหมูมันแค่นั้นแหละแม่ แม่พูดนิดพูดหน่อยไม่ได้เลยนะจะต้องต่อปากต่อคำกับค่าทุกครั้งเองจะยอมข้าบ้างไม่ได้หรือ,อยังไงวะก็หนูเคยบอกแม่ตั้งแต่แรกก่อนที่จะมาแต่งกับลูกแม่แล้วว่าหนูเป็นคนปากไหวหนูอดพูดอดต่อปากต่อคำกับแม่ไม่ได้หรอกมันเป็นนิสัยของหนูทั้งคู่เกือบจะมีเรื่องกันจนพ่อของลุงเอี้ยงต้องห้ามไวพอพอพอกันทั้งสองคนโอ้หู ข้าจะดูหลานหลานมันจะหลับแล้วมีอะไรก็ไปถามกันเอถอะเอียงกันอยู่นั่นแหละเจ้าหมูไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันพ่อของลุงเอียงผู้ตัดบทจนหมูอายุได้สองขวบพ่อของเอียงรับเป็นธุระเลี้ยงดูทุกอยาก่างจนแตนแทบจะไม่ต้องเลี้ยงดูลูกเลยเอียงและแตนขยันทำมาหากินจนมีเงินเก็บอักโขอยู่ตั้งแต่เราได้ลูกสะใภยคนนี้นะ บ้านช่องเราสะอาดการกินอยู่ก็ดีและตั้งแต่มีเจ้าหมูมาเนี่ยทำนาะทำไร่ก็ได้ผลดีเกินคาดโชคดีจริงๆข้าว่าทั้งแม่ทั้งลูกมนะันนะนำโชคมาให้เรานะแม่เอียงเอ้ยเชื่อชมรูปสภพยต่อหน้าข้าอีกแล้วนะแก่ปากแบบนั้นน่นนะไม่ถูกชะตาข้าเท่าไรหรอกปากใบเกินแกก็เผาเผาลงบ้างเถอะอย่าไปมีเรื่องมีราวกับแตนมันเลย เวลามันย้อนกลับมาข้าก็เห็นแกพูดไม่ออกเป็นใบไปเลยเราสองคนก็อายุจนขนาดนี้แล้วหวังพึ่งพิงพวกมันเถอะแม่ของลุงเอียงก็ไม่พูดว่าอะไรแต่ในใจก็ยังอดชังลูกสะใภ้ไม่ได้วันเวลาผ่านไปหมูก็โตขึ้นจนอายุได้แปดขวบพ่อของเอียงนั้นก็เริ่มป่วยลุกเดินเหินไม่ค่อยสะดวก ส่วนแม่ของเอียงก็แขนขาไม่ค่อยดีจะพยุงประคองผัวก็ไม่ค่อยไหวแม่ไม่ต้องเดี๋ยวหนูทำเองแขนขาแม่ก็ไม่ค่อยจะดีแล้วจะเอียงมันไปไหนแล้วเนี่ยก็ไปหาคนมาดำนาเดี๋ยวนี้หายากขึ้นทุกวันคนรับจ้างดำนานะ่ะเพราะนาะอื่นเขาก็ดำพร้พรอมๆกับเราลูกจ้างหายากพ่ออย่ายหนูพยุงพ่อกินข้าวนะเออเออ พ่อลูกเองไม่ไหวต้องลำบากเองแล้วแม่เขาก็แขนไม่ค่อยจะดีแตนก็พยุงพ่อผัวลุกขึ้นนั่งแตนเป็นคนแข็งแรงพยุงพ่อผัวอย่างคล่องแคล่วแล้วก็ป้อนข้าวป้อนปลาให้พ่อผัวเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้โดยไม่เคยบน่นไม่เคยรังเกียจอะไรเลยจนสามเดือนผ่านไปพ่อของลุงเอียงก็จากโลกนี้ไป เหลือแต่แม่ซึ่งกระเจ็บอดอดแอดแอดอยู่เหมือนกันลูกชายคนโตก็พาไปอยู่ด้วยบ้างอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็ต้องรีบส่งกลับเพราะแม่ไม่ค่อยถูกกับลูกสะั้ยใหญ่ลูกสะภ้ใหญ่ก็ไม่ค่อยชอบแม่ผัวขี้บ่นแบบนั้นก็พานทะเลาะกันน้อยพี่สะั้ยเองบดดาแม่ว่าขี้บน่นต้องปล่อยให้แม่อยู่คนเดียว ลูกหลานเอื้อมระอาหมดข้าก็เลยกลับพระบานนี้มันเป็นบ้านของข้าอยู่แล้มีความสุขกว่าและแม่ขี้บ่นจริงไหมล่ะระแตงก็ย้อนถามเอ๊ะนางคนนี้แทนที่จะเข้าค้างข้าหน่อยไปเข้าค้างอีนางพี่สะพายใหญ่หนูก็ไม่ได้เข้าค้างแค่หนูถามเฉยๆว่าแม่ไปจู้จี้ขี้บ่นอะไรกับเขาเขาถึงได้ว่าแม่มาข้าจะไปบ่นอะไร แค่พูดว่านางสะพ้ายใหญ่ทํากับข้าไม่มีรสไม่มีชาติแล้วแม่บ่นเขาทุกวันเลยหรือยังไงล่ะก็เออสิวะข้ากินข้าไม่ค่อยจะลงข้าก็าบ่นนะสิก็นั่นแหละไปบ่นเขาทุกวันทุกมือ้อเขาก็คงจะรําคาญก็เขาอยู่กันสี่คนแม่ลูกเขาอยู่กันได้กินกันได้เขาชินแบบนั้นชอบอาหารแบบนั้นแม่ก็ไม่ต้องไปอยู่หรอกอยู่บ้านราวนี่แหละดีแล้ว แม่จะบ่นจะดา่าจะว่าหนูก็ด่าไปหนูก็ตอกกลับแม่แค่นั้นแหละกับข้าวกับปลาแม่ก็ติดรถมือหนูเอาแบบนั้นนั้นน,นนะแม่นะแม่ไม่ต้องไปหรอกเออเออข้าไม่ไปแล้วข้าจะไปก็อยู่แค่คืนสองคืนพอคิดถึงพี่เจ้าเอี้ยงกับหลานๆก็แค่นั้นเองแหละจะให้ไปอยู่เป็นเดือนครึ่งเดือนเหมือนเมื่อก่อนข้าคงไม่ไปแล้วล่ะอยู่มาวันหนึ่งแตนก็ปรึกษากับตาเอี้ยงว่าตาเอี้ยง ข้าวเรานะ่เปิดร้านขายของดีไหมหมู่บ้านเรานะ่ยร้านดวงก็ไม่ค่อยจะมีทีข่ขายกันอยู่ก็ขายกันเล็กๆน้อยๆก็ตามใจแกสิโอ้ยปรึกษาอะไรก็ไม่ได้ตามใจข้าอยู่อย่างนั้นแหละอตานั้นก็แล้วกันข้าว่าจะขายเครื่องทํากับข้าวด้วยพวกหมูเห็ดเป็ดไก่ผักสดเนี่ยน่านจะขายดีแช่น้ําแข็งไว้พอดีแม่ลงเอี้ยงได้ยินข้าว แต่ครั้งนี้เห็นด้วยกับลูกสะพายเออข้าก็ว่าดีนะแตนเดี๋ยวข้าช่วยขายอยู่บ้านวันๆข้าก็บเบื่อทุนร้อนไม่มีเดี๋ยวข้าให้ไอ้ทุนรอนน่ะฉันพอมีแม่ซื้อของเปิดร้านได้สบายแม่ไม,ม่ต้องห่วงเออตามใจเองเจ้าหมูมันก็โตแล้วดูแลตัวเองก็พอได้บ้านเราก็อยู่กลางหมู่บ้านติดถนนซสีด้วยข้าว่าอาแบบนี้นะ ทำร้านใหม่เลยไม่ต้องให้มาปนกันในบ้านไม้ไร่เราก็พอมีหาช่างมันมาทำมีประตูปิดเปิดให้แน่นหนาเพราะอยู่ริมถนนเดี๋ยวขโมยมันจะงัดเข้าไปขโมยของเอาเป็นครั้งแรกที่แม่ผัวกับลูกสะพ้ยเห็นชอบเห็นดีเห็นงามปรึกษากันได้แม่เตรียมล้างโอ่งไว้ยังแตนถามแม่ผัวทำไมวะนี่มันหน้าแรงจะรีบล้างโอ่งทำไม เอา้าก็วันนี้เป็นวันแรกที่หนูมาเป็นลูกสะใภ้แม่ที่แม่เห็นด้วยกับความคิดหนูไม่ขัดคอสิผรุนี้ฝนคงตกหาใหญ่น้ําเต็มโอง่งล่ะแม่นังนี่ก็ค่ายเห็นดีด้วยต้องพูดประชดระชันรู้งี้ใ่รอยู่เฉยๆดีกว่าแล้วร้านขายของก็สําเร็จลงไปได้ด้วยดีความที่เป็นร้านใหญ่โตวกว่าร้านอื่นมีของเกือบครบทุกอย่างร้านก็ขายดี มีกำไรกำไรมากอยู่มาอีกสองปีแม่ของลุงเอียงก็ล้มเจ็บลงแตนก็พยาบาลดูแลให้ทุกอย่างทั้งเช็ดตัวอาบน้ำป้อนข้าวเช็ดก้นถ้าไม่ได้เองนี่ค่ะคงจะแย่ตายไปแล้วนะแตนเอ้ยมีลูกก็ลูกผู้ชายทั้งนั้นปรนนิบัติพยาบาลก็ไม่ค่อยจะได้เอาแม่ฉันก็ต้องทำสิ ถ้าแม่อึอแม่ชีไม่มีใครเช็ดใครทำก็เหม็นตายสิอึอแม่ไม่ได้หอมนะจะได้เก็บไว้ดมเออเอ็งก็พูดถูกแม่ผัวแอบคำในใจกับคำพูดของลูกสะพ้ายเพราะคิดอยู่ว่ามันก็พูดถูกถึงแมจะขัดหูไปบ้างแต่ทั้งขายของทั้งดูแลแม่ผัวไม่ได้ว่างเว้นจนแม่ผัวตายไป ทิ้งสมบัติไว้ให้มากพอสมควรวันที่แม่ผัวตายแตนก็ร้องไห้อโหสิกรรมให้หนูด้วยนะแม่นะเคยเถียงเคยบ่นเคยว่าแม่เออแม่อโหสิกรรมให้เองเองก็เหมือนกันนะอโหสิกรรมให้แม่ด้วยแม่ก็เคยด่าว่าเองมีอคติเกลียดชังเองเออ ชาตินี้ข้าก็ดีใจที่มีลูกสะพ้ายแบบเองลูกหลานข้าก็มีความสุขที่มีเมียมีแม่แบบเองหลังจากที่แม่ผัวตายไปแตนกับเอียงก็จัดงานศพให้สมเกียรติสมฐานะเมื่อไม่มีแม่แล้วหลวงเอียงกับป้าแตนและหมูก็อยู่ด้วยกันย่างมีความสุขฐานะร่ำรวยเพราะความขยันของป้าแตน ถึงแม้ป้าแ่งก็จะเป็นคนปากร้ายไม่ยอมใครแต่แกก็เป็นคนที่มีจิตใจดีคนหนึ่งเลยทีเดียวเมื่อหมูแต่งงานมีลูกสะพ้ายป้าแ่งก็พูดจากับลูกสะพ้ยเป็นอย่างดีจนลูกสะพ้ยรักแม่ผัวทุกคนก็อยู่กันอย่างมีความสุขนับแต่นั้นมาเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องจริงเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ทางภาคกลางของประเทศไทยครับ